สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้อยู่กับคุณครูเอนจอยเหมือนเดิม ครูจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณเรื่องการรวบรวมและประมวลผลข้อมูลตอนที่หนึ่งอ่าเราเปลี่ยนเรื่องราวใหม่แล้วนะลูก เราจะมาเรียนกันต่อ โอเค การรวบรวมและประมวลผลข้อมูลคืออะไร การรวบรวมและประมวลผลข้อมูลนะคะ เป็นวิธีการดำเนินการต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูล ซึ่งการรวบรวมข้อมูลเนี้ยเราจะนำข้อมูลมาพิจารณาด้วยวิธีการที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด เออ ในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราต้องหาวิธีว่าวิธีไหน เดี๋ยวคุณครูขอย้อนกลับครูกดผิด เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะลูก อ่า เพราะนักเรียนยังไม่มีรายได้เนาะ หรือว่ามีรายได้เราเราก็จะเสียน้อยที่สุดเหมือนเดิม เพราะเราประหยัด อ่ะ ทีนี้มาที่ฐานพิชิตความรู้ วิธีการรวบรวมข้อมูลมีหลายวิธีดังนี้ ครูจะยกให้ทีละวิธี วิธีที่หนึ่ง การสังเกตก็คือ สังเกตคือเราต้องใช้อะไรเราสังเกตลูก เออ ใช้ตาเรา วิธีสังเกตก็จะรวบรวมข้อมูล คือเราสังเกตเสร็จแล้วเราต้องจดบันทึก อาจจะจดบันทึกใส่ตัวกระดาษ paper แบบนี้ก็ได้นะลูก หรือว่านักเรียนอาจจะมีเครื่องมือในการจดบันทึกแบบอื่น ก็สุดแล้วแต่ วิธีการสังเกตเช่นยังไง เช่นคุณครูอาจจะปลูกถั่วงอก ปลูกถั่วงอก ครูอยากรู้ว่า เวลาเราปลูกถั่วงอกหนึ่งต้นเนี่ย เราจะใช้วิธีเวลาระยะเวลาในการที่เขาจะเติบโตจนเราได้กินเนี่ย ใช้เวลานานขนาดไหน ครูก็จดไปเลย วันที่หนึ่งครูเอาถั่วงอกลงในกระถาง อ่า วันที่หนึ่งครูเอาถั่วงอกลงหย่อนไว้ในกระถาง แล้วก็รดน้ำ ครูก็จดเลย วันที่หนึ่งหย่อนลงในกระถางรดน้ำ วันที่สองคุณครูมารดน้ำอีกเหมือนเดิม ช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้า ครูตื่นมารดน้ำ อุ้ยรูปกระถางนะลูก รูปบัวรดน้ำ เออ แล้วก็มีหูอยู่อย่างนี้นะ อ่า บัวรดน้ำ บัวต้องมีแบบนี้ด้วยเนาะ โอเค บัวรดน้ำ แล้วครูก็จดบันทึกวันที่สอง รดน้ำแต่ว่ายังไม่มีถั่วงอกโตขึ้นมา วันที่สามครูมาทำเหมือนเดิมอีก ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงรดน้ำ วันที่สามพบว่า ถั่วงอกเริ่มงอก อ่า วันที่สี่ครูก็ทำเหมือนเดิม ตื่นเช้ามารดน้ำอีกเหมือนเดิม วันที่สี่ครูพบว่าถั่วงอกโตขึ้นมา สามเซนติเมตร ทำไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ถั่วงอกรับประทานได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลด้วยการบันทึกนะลูก ทีนี้ตัวต่อมา การสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก็เช่น เป็นวิธีการจด อ่า รวบรวมข้อมูลอีกแบบหนึ่ง ซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยนอกจากเราจะได้ข้อมูลที่เราต้องการที่จะรู้แล้ว เรายังได้รู้ด้วยว่าบุคคลที่เราสัมภาษณ์มีบุคลิกภาพยังไงเนาะลูก มีความมั่นใจไหมเวลาสัมภาษณ์ ตัวอย่างเช่น ครูสอบถามนักเรียนว่านักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ ครูสัมภาษณ์กับนักเรียน หรือว่านักเรียนอยู่ชั้นอะไร อยู่โรงเรียนอะไรเนาะ อยู่ที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยาย คุณครูก็จะได้สังเกตนักเรียนไปด้วยว่านักเรียนเนี่ย มี เขาเรียกว่า มีการตอบสนองกับครูยังไงเนาะ ตื่นเต้นไหม กังวลไหมเวลาตอบข้อมูลที่ครูได้มีความน่าเชื่อถือไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการสัมภาษณ์ ทีนี้วิธีที่สามคือการสำรวจ การสำรวจเนี่ยก็เป็นการออกเก็บข้อมูลจากสถานที่จริง เช่น นักเรียนเคยเห็น เอ่อ อสมไหม อสมที่เขาจะออกมาวัดความดันของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะ อันก็เหมือนกัน อสม หรือว่าช่วงนี้เอาง่ายๆเลย ใกล้ตัวสุด มีการออกตรวจโควิดใช่ไหมลูก ออกตรวจโควิดว่าในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ แล้วเขาก็รวบรวมข้อมูลเพื่อที่เอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อทำดำเนินการงานต่อไปในอนาคตใช่ไหมลูก อ่ะ ทีนี้ต่อไปการรวบรวมข้อมูลแบบที่สี่ก็คือการรวบรวมข้อมูลที่คนอื่นรวบรวมไว้แล้ว เช่น อาจจะเป็นหนังสือเนาะ หนังสือต่างๆ เราต้องการที่จะรู้เรื่องไหน เราก็ไปหาในหนังสือ หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์นิตยสาร หรือว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตก็มีให้เราศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้จบวิธีการนำ อ่า การรวบรวมข้อมูล ครูมีใบงานที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลองรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง อันนี้ทำไปก่อนนะลูก ทำไปก่อน ไม่ต้องกลัวผิด ทำไปเลย ทำไปมั่นใจเนาะ เราไปดูใบงานของคุณครูกัน อ่า ใบงานของครูมีชื่อว่าผลไม้ที่เพื่อนชอบ แต่คุณครูขอเปลี่ยนข้อนี้เป็นผลไม้ที่สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนชอบ เพราะตอนนี้เราเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูก สมาชิกครอบครัวนักเรียนชอบนะลูก โจทย์ก็คือให้นักจากข้อมูลในตารางข้างต้น ครูจะมีข้อมูลให้เนาะในใบงานของคุณครู ให้นักเรียนเขียนชื่อผลไม้ที่สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนชอบนะลูก แล้วให้นักเรียนแบ่งกลุ่มมาสาม ให้นักเรียนแบ่งมาเป็นสามระดับความชอบ เช่น นักเรียนอาจจะถามคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าอาอาที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะลูก ถามว่า ชอบทานผลไม้อะไร อาจจะได้มาเป็นส้ม มีคนชอบทานส้มสามคน มีคนชอบทานแตงโมสองคน มีคนชอบทานองุ่นหนึ่งคน อย่างนี้ นักเรียนก็เขียนมาเลย อะไรเยอะที่สุดอยู่ลำดับที่หนึ่ง อะไรน้อยที่สุดอยู่ลำดับที่สาม ส้มสามคน นักเรียนก็เขียนเลยว่าส้ม อย่างนี้นะลูก อันดับที่หนึ่งคือส้ม อันดับที่สองคือแตงโม อันนี้ไม่มีถูกผิดนะ นักเรียนแค่ไปสอบถามสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนเนาะ ให้ได้เยอะที่สุดนะลูก เสร็จแล้วอันดับที่สามอะไรนะ มีแค่หนึ่งเมื่อกี้องุ่นใช่ไหมลูก องุ่น อ่า แบบนี้ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ทีนี้มาดูข้อต่อไป จากข้อมูลผลการสำรวจผลไม้ของนัก อ่า ของสมาชิก อันนี้เปลี่ยนเป็นครอบครัวนักเรียนเหมือนเดิม ทุกคนในบ้านเขียนชื่อผลไม้ที่ชอบที่สุดเป็นสามลำดับ เออ นักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมเลย เขียนมาเหมือนเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เรียนที่โรงเรียน ทีนี้ข้อที่สาม วิธีการที่นักเรียนเก็บรวบรวมข้อมูล นักเรียนใช้วิธีใด เมื่อกี้มีสี่วิธีใช่ไหมลูก นักเรียนใช้วิธีใด นักเรียนใช้วิธีการ เอ่อ สำร อ่า สังเกตไหม หรือว่านักเรียนใช้วิธีการสัมภาษณ์ หรือนัก นักเรียนใช้วิธีการออกสำรวจจากพื้นที่จริง หรือนักเรียนใช้วิธีการอ่านจากหนังสือตำรา เมื่อกี้เราไปทำอะไรมาลูก ไปถามมา ไปถามจะอยู่ในข้อไหน ข้อที่สองเนาะ เป็นการสัมภาษณ์ นักเรียนก็เขียนมาใช้วิธีการสัมภาษณ์ หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีอื่น นักเรียนอาจจะสังเกตดูก็ได้ว่า เออ คุณพ่อชอบกินผลไม้ชนิดนี้ น่าจะชอบอันนี้แหละที่สุด อย่างนี้ก็ได้ แต่จะถ้าง่ายที่สุดครูแนะนำเป็นวิธีการสัมภาษณ์นะลูก เราเข้าไปถามเลยเนาะ ได้คำตอบเร็วด้วยใช่ไหมลูก ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้ข้อต่อไป ฐานวัดความรู้ เกมวัดความรู้ฐานวัดใจมา สำรวจให้นักเรียนสำรวจอาหารคาวที่สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนชื่นชอบ นี่ในทั้งแปดชนิดนี้ นักเรียนลองถาม คุณพ่อคุณแม่ดูว่า พี่ป้าน้าอาว่าชอบอันไหนมากที่สุดเนาะ นักเรียนอาจจะไปถามคุณพ่อมาใช่ไหมลูก ถามว่าพ่อในแปดอย่างเนี้ยพ่อชอบอะไร พ่ออาจจะตอบว่าข้าวผัด นักเรียนก็ขีดมาหนึ่งเส้นข้าวผัด แม่บอกว่าชอบก๋วยเตี๋ยว นักเรียนก็ขีดมาหนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยว ยายบอกว่าชอบข้าวผัดเหมือนกัน นักเรียนก็ขีดมาหนึ่งเส้นข้าวผัด อ่า น้องสาวบอกว่าชอบกินไก่ทอด ก็ไข่ไก่ทอด รวบรวมมาให้ครบเลย เสร็จแล้วปุ๊บ นักเรียนเท่ากับมาให้คุณครูว่า อันนี้มีคนชอบสองคน อันนี้มีคนชอบหนึ่งคน อันนี้มีคนชอบหนึ่งคน แบบนี้นะลูก ทำได้ไหม ไม่ยากเนาะ ไม่ยากเลย วิชาคุณครูเป็นวิชาที่ง่ายมากๆเลย วิทยาการคำนวณเนี่ย วันนี้ เชื่อไหมว่าคุณครูจบการสอนเรื่องนี้เพียงเท่านี้ง่ายไหมลูก ว้าว ง่ายมากเนาะ เพราะว่าตอนนี้นักเรียนมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมากับคุณครูได้ที่ไลน์ที่คุณครูทิ้งไว้ให้เนาะลูก แล้วก็คุณครูฝากดูคลิปของครูตั้งแต่ต้นจนจบทุกอันเลยนะ วันนี้คุณครูก็ลาแล้วเพียงเท่านี้ เพราะว่าแชทคุณครูดังแล้วลูกไปแล้วนะ บ๊ายบาย ทิ้งท้ายกับเพลงสักหนึ่งบทเพลงลุกขึ้นมาเต้นแล้วอ่า